สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ชาว YouTube นะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อันนี้ก็คือผือนะครับผือที่เขาเป็นโลกมานะครับ เดี๋ยวมาให้ยังมาที่พี่น้องที่มาตำสาดนะครับ เอามากองไว้สิแล้วบัดนี้ก็มาสอยนะครับนี่ครับ
เนี่ยถ้าญาติไม่ใช่ก็ต้องสวย
นี่ครับเขาเรียกว่าสอยผือนะครับ สอยเป็นกีบมาน้อยนะครับนี่ครับ ลำหนึ่งให้มันได้ สาม สามกีบนะบอกง่ายก็ว่าสามกีบนะครับ นี่ครับ อืมกำลังใส่นะครับ อืมไปกินซะพอดอก
อะไรวะ
อืม
แค่ที่กินกับย่าง
นี่ครับ เขาใส่แล้ว เขามาตากนะครับนี่ เห็นว่าตากแดดให้มันแห้งนะครับ แห้งนี่ดีบุญแล้วพี่น้องนะครับ นี่ครับการเป็นอีสานบ้านเฮาจะเป็นจังซี่นะครับตำสาดตำ ตำสาดนะครับเขาเขาเอิ้นว่า ผือนะครับ บ่รู้ว่า ภาษาไทยเป็นเอิ้นอิหยังนะครับอันนี้คือผือ นะครับที่เฮาเอามาตำสาดตำเสือบ้านเฮานี่แหละนะครับ ตากแล้วบัดนี้เฮ็ดจังไดเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับวิธีตำนะครับ ตากแดดให้มันแห้งแล้วบัดนี้เฮาเอามาย้อม นะครับนี่ครับเฮามักสีใดเฮาก็ไปซื้อมาย้อม นะครับสิเป็นจังซี่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งตอนที่ เพิ่นกำลังตำนะนี่อันนี้ก็คือย้อมแล้วนะครับอันนี้เป็นสีอันสีขาวที่เป็นจังซี่นะครับนี่ครับ นะครับนี่นะครับ ย้อมสีผือ นะครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะพาไปเบิ่ง ว่าเพิ่นตำจังไดเฮ็ดจังไดนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่ง นะครับ วิธีการตำนะครับสิเฮ็ดจังไดนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้เบิ่งนะครับ เขาไปเบิ่งผือย้อมแล้วนะครับมาเบิ่งวิธีตำบัดนี้นี่ครับ นี่ครับคือผือที่เขาไป ลกมาแล้วก็มาซอย นะครับนี่ครับโควิดไปใช้บ่ได้นะครับ ตำสาดอยู่บ้านบ่ซั่นก็ลงน้ำนะครับ
ใช่เอาเรื่องสอย
นี่ครับ นี่ครับ อีก ประมาณ เขาไม่ได้ไปใช้ก็ประมาณมือเครื่องนะครับจังจังได้ ผืนหนึ่ง นะครับ
โอ้มือเครื่องยังไง
ผืนหนึ่งน่ะ
ก็เครื่องมือ
เคิงมือก็ได้ก็ผืนหนึ่ง
เอา เครื่องมือว่าท่านพี่น้องเอา
แต่ยังหอดมือเคิ พื้น
มือเคิมก็ได้จากผืนละ
มือนึงตีตีไว้สองผืน นะครับ มานี่ตำแล้วแล้วแบบนี้แล้วบัดนี้ต้องเอาไปตากแดดนะครับ เพราะว่าผือที่เขาตำเนี่ยเขาต้องไปแช่น้ำแช่หยัง เดี๋ยวผมพาไปเบิ้งนะครับ นี่ครับตำแล้วเขาต้องเอามาตากแดดให้มันแห้งนะครับมามักสีใด เขาก็เอาใส่นะครับนี่แหละนะครับพี่น้อง การเป็นอีสานบ้านเขาจะเป็นจังซี่นะครับ โควิดไปใส่บ่ได้ต้องตำสาดอยู่บ้านนะครับเจ้าที่ก็ขายผืนละ เป็นร้อยสองร้อยบาทนะครับนี่ครับ อืม นี่ครับ มักสีใดเขาก็เลือกเบิ่งนะครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสิแม่นหยังนะครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ